พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมืองแห่งใหม่ เมืองที่รอยยิ้มพลางดังฉัน ทอง ฟ้าเป็นกำลัง พื้นน้ำคอยกอดฉัน ในสักวันที่อาจเหนื่อยล้า ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไปจนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ลม ซัดฝนเข้ามา ไม่นานก็คงจะซา แค่เตือนหัวใจว่าอีกไม่ไกล วัน นี้ยังคงไหว ขอแค่เราตั้งใจ คงไม่มีใครไม่เคยแพ้ ความฝัน มันยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ความฝัน นั้นยังอีกยาวไกลไม่ท้อ ฉันจะขอสู้ต่อไป จนความฝัน จะไม่หยุดยั้งจะไม่ท้อ ฉันรักเมืองไทย ฉันรักเมืองไทย รักเมืองไทย เรารักเมืองไทย
มาแล้วครับตัวแรกครับผมนี่ปลานิลนะครับ วันนี้เรามาลุยตะลุยหมายคลองเปรมครับ นะครับโปโหน่งเหมือนเดิม แม่พระไซเอ้ยแม่พระโพเนี่ยต้นโพครับ เหยื่อโปโหน่งครับขนมปังลำไม่เฉยเอง กินด้วยสุดยอดนะครับ ลุยต่อไปครับผม สวัสดีครับนะตอนนี้ผมมะเหมี่ยวศรีครับนานๆมาตกปลาทีครับ อยู่ที่คลองเปรมนะฮะ ไม่รู้จะได้ตัวหรือเปล่ามากับโปโหน่งครับผมนี่ ดูบรรยากาศครับ วันนี้มาหมายศักดิ์สิทธิ์ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราเยอะ หมายต้นโพครับสุดยอด ดูโปโหน่งกันฮะ ของลืมเหมือนเดิม เพราะว่า ไม่ได้ตกนานงง ตอนนี้ก็ลงแค่2 คันเอง ผูกเบ็ดไม่เสร็จเลยก็ได้ไปแล้ว1 ตัว ไปครับลุยต่อไปผมสู้ๆ มาครับโปโหน่งครับ ปลาอะไรไม่รู้ โอ้โห อะไรอ่ะ เล็กลงเรื่อยๆแล้วครับ เดี๋ยวมาดูของเราบ้าง ผ่านไป1 ชั่วโมงปลาไม่กินเลยครับอะไรวะเนี่ย เอากระดิ่งห้อยอยู่ข้างล่างไง ทำแบบมืออาชีพกว่าทำอ่ะ แต่ว่าปลาไม่กินเลยอ่ะทำไงดีอ่ะ สู้ต่อไปครับ สุดยอดเลยครับผมโอ้โหตัวใหญ่มาก น่าจะโลกว่าครับตัวนี้ครับโอ้โห น้ำตาจะไหลนั่งชั่วโมง ในตัวเนี้ยหรือแต่โอ้โห สุดยอดครับ สู้ต่อไปไม่ไหวแล้ว กินขนมปังดีกว่า มาแล้วครับผมโอ้ยมีไซส์ขึ้นมาแล้วเป็นไงปะนง มาแล้วครับ ตัวแรกมาแล้วนั่งมา2 ชั่วโมง พอมีไซส์นะครับสู้ต่อไปครับผมวันนี้ สู้ๆครับ ครับผมตอนนี้ก็เรื่อยๆครับผม เฮ้ยคันแรกกินนง คันแรกของต้นไม้เนี่ย
แน่เลยที่เขา
ไหน
โดนปล่อย
โอ้โห ลากมาก่อน ดึงเลยเย้ มาดูโปรโหนงครับจะเป็นปลาอะไรครับตอนนี้ เฮ้ยใช่ว่าสวาย
โอ้โหว่าแล้วนอนนิ่งเกียร์
ปลากาย
มาดู
ดึงถอยหลังเลยได้ปะ
ไม่ได้ก็เบ็ดนะ
อ๋อเป็นงออีกโอเค
ถือ
อาจจะถือให้
โอ้
คันแรกกินแล้วนะ
ปล่อย ปลายิ่งกินน้อยๆยังจะมากินเบ็ดอีกนะ
บัวหลงวันนี้ครับแย่ครับเฮ้ยอะไรเนี่ย อ๋อผ่านร่อนด้วยใช่
ตอนแรกนึกว่าปลานิลเลยนะ
หนักๆแค่
มันวิ่ง
อ่ะ บิ๊กดูด มาแล้วครับดูดซิ่ง หัวจะปวด อยู่โปโหน่งครับ ปลาดูดตัวเบลเลอร์เลยแต่ว่ามีคนเคยทำกินนะ แต่เราน่าจะไม่ไหว มาแล้วครับ ดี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 ปล่อยไปก็ได้นะครับ
อะไรอยู่
<laughs> มัดหางเหรอ
มันเป็นปลาผมมันนะ
<laughs> เอาครับ วิว โยนทิ้งครับเราปล่อยฮะ เราไม่เอาครับไม่เอาก็ไม่ฆ่ามันด้วย
อ้าว
อยู่ว่ะ มันดึงหลายหนแล้วอ่ะ ปลาเล็กปลาเล็กเอาไหม เอาละครับ กินสองคันครับโปโหน่งวันนี้ จะยังไงดี
กลับบ้าน
ดึงลงน้ำสองคันเลยครับ แล้วก็ไป ของเราก็ ห้อยตรงเตงตรงเตงครับเนี่ย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย อยู่ไหมครับโปโหน่งครับ
อยู่ก็มา
โอ้ตะเพียน ตะเพียนจิ๋ว พูดถึงตะเพียนตะเพียนก็มาเนี่ยพูดถึงตะเพียนเลยแบบวันนี้ตะเพียนไม่มากวนเลย มาเลยฮะ สู้ต่อไปคลองเปรมครับ2:30แล้ว2 โมงเช้า ดูครับโปโลครับได้ด้วยครับมาดูกันปลาอะไร เฮ้ย
โอ้โหหัวปลาเลยตัวตะกัว
โอ้โห ใหญ่มากครับ
โอ้โหตะกัวนี่
เหี้ยอะไรเนี่ย small นิน
โอ้โหตะกัวเลย วิ่งมา
small fish ครับอะไรเนี่ย คนหนึ่งเขาตกได้เขาโพสตัวใหญ่ๆไงทำไมพวกเราตกได้ตัวนี้วะ
อ้าวเราเน้นจำนวน
ในจำนวนก็ไม่ได้เลยวันนี้ ชิบหายกันหมดแล้วครับ นะครับสู้ต่อไปครับผม มาแล้วครับผมปลานินซิ่งครับโอ้ย ไซส์เริ่มใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้นเพราะอะไรถ่ายใกล้ๆถ่ายใกล้ๆมันจะใหญ่ขึ้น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  มา ตีเบ็ดต่อชีวิต นานๆกินที หลวงพ่อโหลนครับโอ้โห ผ้าปิดมิดเลยแซ่
มองไม่เห็น
ปลาอะไรเนี่ย ปลาตัวใหญ่มากครับผ้าปิดมิดเลยฮะ
ปลาลอย เดี๋ยวพันเลย
ดูปลาโลงกัน อะไรอ่ะ
กระดูก
โอ้โห มาแล้ว
ตัวใหญ่
ตัวใหญ่ ใหญ่ตรงไหนวะ
ใหญ่สำหรับเราแล้วตอนนี้
ใช้3 นิ้ว เฮ้ยถ่ายใกล้ๆเดี๋ยวก็ใหญ่ลูกนี้ ตอนนี้หมดแรงลุกแล้วครับ คนอื่นเขามาได้ 2-3 ตัวโลของเรามาได้น่าจะ20 ตัวโล20 ตัวครึ่งโล10 ตัวครึ่งโลแน่นอน โอ้โหดู สู้ต่อไปครับผม ว้าว ยังไงเนี่ยนี่แน่ ห้อยต้องติ้งไว้ ทีนี้เรามาดูสูตรโปโลครับ สูตรเด็ด ถ่ายเห็นจะ
ลำขนมปัง
เวลาไปถามใครเขาบอกนะลำขนมปัง
ลำขนมปัง
ลำขนมปัง ลำขนมปังแต่สีมึงไม่เหมือนกันสักคนเลยนะ
มัน
แปลกว่ะครับ
ไว้นานแล้วไงขนมปังมันก็สีดำ
อ๋อไว้นานแล้ว อ๋อ โอเคมีหลายสีเนี่ย กูไปถามคนโน้นว่าลำขนมปัง แต่สีอย่างไม่เหมือนกันสีแดงสีเขียวสีเหลืองอะไรก็ไม่รู้
สีผสมอาหาร
น่าใส่สีผสมอาหารแน่นอนครับตอนนี้
ใส่ได้ไหมอยากจะไปใส่เป็นสีม่วง
มาแล้ว ครับ นินน้อยใกล้เที่ยงนะครับ โปลงไปหาอะไรกินละเดี๋ยวเราพ่อเบ็ดคนเดียว นัวอยู่คนเดียวครับ วันนี้ก็ น่าจะผลประกอบการไม่ได้เยอะแล้วครับ ปลาไม่มี ขนมปังลำ ทำเหตุซะแล้ว สู้กันต่อไปใกล้เที่ยงแล้วด้วยตอนนี้น่าจะต้องกลับเร็วครับ เมื่อกี้ตัวไหนกินเนาะเดี๋ยวไปเก็บเบ็ดก่อนสู้ต่อไป เย่ ว้าว ครับผมตอนนี้ก็เดินไปซื้อ ข้าวกินก่อนมีร้านป้าอยู่ ข้างหน้าตรงนู้น เดินแป๊บเดียวครับ ว้าว เฮ้ยเสียงดังยัง โอ้ครับ โอ้โห10 ล้อวิ่งวิด นะครับวันนี้ก็ปลาก็ไม่ค่อยได้อะฮะ ปลาไม่กินเลย แต่ก็ดีหน่อยที่มันกินทีมันเป็นปลานิลแต่ตัวก็ไม่ใหญ่อีก ยังไม่ใหญ่ครับสู้ต่อไปครับร้านป้าเลย เนี่ยครับเดินมาหน่อยเดียวครับจากจุดที่เราตกหมายต้นโพครับจะมีร้านป้า เป็นร้านนั่งกินนะนั่งกินได้ซื้อไปก็ได้มีให้หมดแหละ นี่ เป็นร้านข้าวอาหารตามสั่งครับ แวะมากินได้นะ บรรยากาศเรื่อยๆเลย มีคลองแล้วก็ บรรยากาศดีมาก น่านั่ง เย่มาแล้วครับ ตกปลาพักเบรกครับ มาดูกับข้าวกัน <laughs> บึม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  เดี๋ยวไปดูที่หมายกันครับ วันนี้มาเยือนคลองเปรมปลาไม่แดกหรอก เดินเล่นอยู่นะครับ เดี๋ยวดูโปนง มาแล้วครับตอนนี้อุ้ยแดดเตี้ยง หมายเด็ดนี่เลย ต้นโพครับ หมายหลอนๆสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียบอย่างนี้ มีถังขยะแล้ว ไม่ทิ้งได้ อุ้ยแสดงว่าโปนหลงรวยแน่นอนเลยอะ เป็นไงบ้างครับ กินป่ะ กินเนี่ยน้ำไหลแดดออกปุ้มเลย ได้เยอะไหมฮะ
ได้สองตัว
โอ้ยโอ้ยเริ่มกินเว้ยแดดแม่งมานะ น้ำไหลเอื่อยๆ
สองตัวในคันเดียวเนี่ย
แค่นั้นกูเหรอกันแค่ว่า
ใช่ ตอนนี้
อ๋อ
ปลานิลตวงปลาตะเพียนตวง
สุดเด็ดครับ
กินคู่กันเลย
สุดเด็ดขนมปังลำ
วัดแล้วกระดิ่งกระเด็นข้ามถนนเลย มันหลุดไปได้ไงไม่รู้
นี่ฮะ สูตรเด็ดโปนง
ทำขนม
ขนมปังลำ ถามใครๆก็
ขนมปังกับ
ขนมปังลำเนี่ย ว้าวยอด มาแล้วครับผมมาแล้วครับนี่ปลาทูปลาทู ยี่หิวยี่หิว ชัดป่ะไม่รู้ แต่ที่รู้มาสองตัวไม่ลงแกะแล้วกัน วู้ฮู้วู้ฮู้ โอ้โหปลาหนองแม่งคว้างไปแป๊บเดียวกินเลยอ่ะ โคตรเทพเลยอ่ะ ปลาเริ่มกินเนี่ยแสงแม่งมาแน่เลย
อืม
แดดแม่งมาแข่งปลากินเฉยแล้ว
ไหน
เฮ้ยมาดูปลาหนองหน่อยซูมหน่อย
เดี๋ยวทีเนี้ย
ฮะ มาแล้วครับปลาหนองเรา ปลากินเละเทะงานนี้ ปลาอะไรวะตะเพียนวะ
ไปต้องไกล
ปลาตั้งไก่ได้ตะเพียนเหรอ
อยู่คันเดียวด้วยโอ้ยโค้งเกี่ยว
มาแล้วครับโอ้โห ได้เรื่อยๆครับตัวนี้ปลานิลดินน้อย ใกล้เที่ยงแล้วครับเผ็ดมากเลย ข้าวป้าไม่ไหววะ
วางไว้ก่อนวางไว้ เอาวาง
หมดแรงแล้วครับ โอ้เผ็ดเดี๋ยวเก็บเบ็ดก่อน กดถ่ายแล้วอย่านิ้วบังนะจ๊ะ มาแล้วครับผมตอนนี้ ใหญ่มาก เฮ้ยปลาอะไรอ่ะช้อนเปล่า ปลาอะไรวะ
ปลาอะไร ปลาดูด ปลาดูดดีนะ มันซูมได้ไหมอะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวซูมนี่ จะตักหน่อยดิ
ซูมได้ไหมวะ
งานมาแล้วครับพี่น้องครับโอ้ย นี่ก็ปลาช่อน ติดอะไรบ้าง
ได้ทุกคนนี่ทุกอย่าง
โปหน่งไปช้อนแล้วไม่รู้ได้ไหมรู้ ติดอะไรไม่รู้
เอา เข้าสวิงอีก
ปล่อยเลยครับ นี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลยเนี่ย มันจะบุกโลกแล้วครับ โอ้ย ใหญ่มากเลยครับผม
เป็นปลาที่กินเงียบที่สุดอะ
เฮ้ยจริงเหรอ มาแล้วครับนี่มันสัตว์ประหลาดชัดๆเลยฮะตอนนี้ครับโอ้ย ตัวใหญ่มาก มาดูโปโหน่งจะทำอะไรกับมัน มาดูโปโหน่งครับ จะทำอะไรเอเลี่ยนครับเนี่ย
ตาเรา
ผูกติดไว้จะได้รู้ว่าปลากูนี่แหละมันแดงกูแล้ว
ใช่
โอ้โหดมาก
เราจะได้ ไม่ต้องไปกินของคนอื่น
โหดร้ายทารุณเขียนเลขไว้ด้วยเผื่อคนจะถูกหวย
แบบง่ายแล้ว
ผูกโบผูกโบ หย่อนฮะ ตุ้ม เย้ มาแล้วครับผมอีกตัวแล้ว นินจิ๋ว นินจิ๋วซักติ้งโหน่ง ให้โปรโหน่งเป็นคนเอาลงไป อีจิ๋วครับ คันเบ็ดนี่ฮะตอนนี้ มาครับผมมาดูกันครับผลงานวันนี้ฮะ ระวังกระชังขาดนะครับปลาเยอะมากโอ้โหเป็นไงกระโดดแล้วโอ้โห โอ้โห ได้เพียบ อะไรมีอะไรวะเนี่ย วันนี้เป็นวันที่
สวย
แย่มากๆเดี๋ยวเก็บเบ็ดกันกำก่อนครับเริ่มมี แหมีอะไรมาละ <laughs> พม่าเริ่มบุกแล้ว10 ล้อ เนี่ยเทน้ำทิ้งได้เลย โลโหนง
อืมเดี๋ยวเอาใช้อันนี้
วันนี้เรา ค่อนข้างจะได้เยอะ <laughs> อะไรอยู่เนี่ย
อืม
ตัวไม่ใหญ่ด้วยอ่ะ
ตัวไม่ใหญ่
ตัวก็เล็ก ปลาก็ไม่ใหญ่
ตัวไหนเน่าวะ
ลงแล้ว
เห็นกิโลป่ะเนี่ย
ค่อยไปสุพรรณพรุ่งนี้เนี่ยน่าจะใหญ่กว่านี้
เออ เราต้องเอาตัวใหญ่ที่นู่นแล้วนะตรงนี้ต้อง
เตรียมตังค์ไปซื้อสาลี่ซื้อขนมกับ
อืมใหญ่ที่สุด
เอกชัยอ่ะ
เนี่ยใหญ่ที่สุดนี่ดู
ใหญ่ที่สุด
<laughs> เอาไปตกปลาตะโดได้เลย
ตายก่อน
ทอดกรอบทอดกรอบโอ้โหสุดยอดครับผม วันนี้เป็นวันที่เละเทะมาก ไหนวะแห่ไปไหนแล้ว
ให้ไปกลับนี่
กลับแล้วมาดีกว่ากลับบ้าน ไปครับอย่าลืมเก็บขยะกลับบ้านกันด้วยนะครับ เก็บขยะเข้ารถเลยดีกว่า คนดีจริงๆ โอ้โหไปหาที่ทิ้งขยะกัน ไป
พา ฝันเดินทางไกล เจอที่เมือง